ห้องเรียนครูซิ้ม
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูซิมเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้ครูซิมก็มีความรู้และสาระต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วย ผลไม้แสนอร่อยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเด็กๆคนไหนชอบผลไม้อะไรกันบ้างนะคะ เราไปเรียนรู้ผลไม้แสนอร่อยพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ ผลไม้แสนอร่อย ความหมายของผลไม้ ผลไม้หมายถึงผลที่เกิดจากการขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศของพืชบางชนิด ซึ่งมนุษย์สามารถรับประทานได้ และส่วนมากจะไม่ทำเป็นอาหารคาว ยกตัวอย่างเช่น ส้ม แอปเปิ้ล กล้วย ส่วนประกอบของผลไม้ ประกอบด้วยเปลือก เนื้อ และก็เมล็ดค่ะ ผลไม้มีมากมายหลายชนิดเลย แต่เราจะมาดูผลไม้ที่มีสีแดงค่ะ ผลไม้สีแดง อันดับแรกเราต้องคิดถึงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แอปเปิลนั่นเอง ลักษณะผลของแอปเปิลจะมีเปลือกสีแดงข้างนอก ข้างในจะมีเมล็ด อ่า เห็นไหมคะ เมล็ดสีดำคือเมล็ดของแอปเปิลนั่นเองค่ะ ผลไม้ชนิดต่อมาคือ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ข้างนอกจะเป็นสีแดง เมื่อผ่าเข้าไปข้างในจะมองเห็นเป็นสีขาวๆ ข้างนอกจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่รอบๆเลย คือเมล็ดนั่นเองค่ะ มาดูประโยชน์ของผลไม้สีแดงกันนะคะ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็บำรุงผิวของเราให้สวยงามอีกด้วยค่ะเด็กๆ มาเรามาดูผลไม้สีเขียวกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร ผลไม้ชนิดแรกเลยคือฝรั่งนั่นเองค่ะ ฝรั่งประกอบด้วยเปลือกข้างนอกใช่ไหมคะ สีเขียว และก็ข้างในเป็นเนื้อ และสุดท้ายเลยก็จะมีเมล็ดค่ะ เด็กๆไม่ต้องรับประทานนะคะ ผลไม้ชนิดต่อมาคือ กีวีค่ะ กีวีจะมีลักษณะเป็นข้างนอกมีเปลือก และเมื่อเราผ่ามาก็จะมีเนื้อของกีวีเป็นสีเขียวค่ะ และเมล็ดของมันคือสีดำ กีวีจะมีรสชาติ เปรี้ยวอมหวานนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของผลไม้สีเขียวก็คือ มีสารคลอโรฟิลล์ค่ะ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระทำให้เด็กๆมีสายตาที่ดี ช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะ ต่อมาผลไม้สีม่วง สีม่วงเด็กๆคิดถึงอะไรคะ ถูกต้องเลยค่ะ องุ่นนั่นเอง องุ่นเป็นลูกเล็กๆ เป็นพวง ข้างในจะเป็นเนื้อสีขาวใส
แกะเข้าไปข้างในก็จะมีเนื้อเป็นสีขาวค่ะ
มีเมล็ดสีน้ำตาลเขียวๆ อยู่ข้างในเล็กๆนะคะ
แล้วข้างในก็จะมีเมล็ดอยู่อีกทีนะคะ
เด็กๆไม่ต้องรับประทานนะคะ ต่อมา มังคุด อ่า มังคุดลักษณะคือมีเปลือกแข็ง เนื้อข้างในเป็นเนื้อสีขาวขุ่นนุ่มๆ ข้างในจะมีเมล็ดสีน้ำตาลอยู่อีกทีหนึ่งค่ะ ประโยชน์ของผลไม้สีม่วงคือ ช่วยให้ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอุดตันของเส้นเลือดค่ะเด็กๆ ผลไม้สีต่อมาคือ สีส้มนั่นเองค่ะ ผลไม้สีส้มเราก็ต้องนึกถึงส้มนั่นเองค่ะ ส้มก็จะมีเปลือกผิวสีส้มและข้างในเป็นเนื้อส้ม
และจะมีเมล็ดอยู่ข้างในสีเขียวๆค่ะ
เรามาดูประโยชน์ของผลไม้สีส้มกันนะคะ ช่วยให้การมองเห็นของเราดี บำรุงสายตาและลดไขมันในเลือดค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ไปแล้ว ภาระงานคือให้เด็กๆบอกผลไม้ที่ตนเองชอบหรือรู้จัก ส่งคลิปมาให้ครูซิมได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูซิมต้องไปแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ